ท่านนะครับขณะนี้ คุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่สามนี้อดีตนายกเศรษฐา เดินทางมาร่วมฟังการแถลงข่าวหัวใจที่เปิดกว้างเปิดพื้นที่ในการรับฟังทุกความเห็นเพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมั่นคงแถลงเต็ม รับสนองพระบรมราชโองการซึ่งณขณะนี้ว่าเดินดีหรือไม่อย่างไร เรามารอฟังบทสัมภาษณ์ ของคุณแพทย์
บางเพจหลายๆเพจเพราะฉะนั้นคำถามจะไม่ได้ยินนะคะ
ผู้ชม ซึ่งเบื้องต้น ให้สัมภาษณ์ครั้งแรก
อาวุโสที่จะถาม
ของนะครับทาง แพทองธารครับ เมื่อวันนี้ก็มีคณะรัฐมนตรีชุด สวัสดีครับท่านผู้ชมเป็นข่าวสำนักข่าวและข่าวที่เคารพครับขณะนี้ผมรายงานสดกันอยู่ที่อาคาร
ที่คิดไว้เพราะว่า กำลังคิดว่าบางทีเนี่ย กฎหมายหรืออะไรก็ตาม เอ่อเราก็ต้องดูความเซนซิทีฟตรงนี้ด้วยว่าเราจะสามารถยังใช้วิสัยทัศน์ของท่านได้โดยที่จะไม่โดน อะไร ก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่ได้สั่งให้ลบ Digital Wallet นะคะเพราะว่าจริงๆนโยบายอะไรเราก็ต้องปรึกษากับทางพรรคร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ ต้องขอให้แยกบทบาทนิดนึงว่าเข้าใจดีค่ะว่าท่านทักษิณก็คงไม่สามารถลบภาพทางการเมืองออกได้เพราะท่านก็ยังเป็นคนที่หลายๆคนณที่นี้ก็ยังเคารพนับถือผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหาต่างๆแล้วก็แน่นอนค่ะประเทศไทยของเรายังมีปัญหาเรื่องปากท้องที่รอการแก้ไขอยู่ หน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณท่านอดีตนายกเศรษฐาทวีสิน การได้รับตำแหน่งนี้ดิฉันมีความมุ่งมั่นในการทำให้ปากท้องของพี่น้องประชาชนดีขึ้น